Benz G สามร้อยห้าสิบ D โฟร์ Wheel Drive W สี่ร้อยหกสิบสาม ปี สองพันสิบเจ็ด รถศูนย์เบนซ์ราชครู ชุดแต่ง Brabus รับประกันไมล์แท้ หนึ่งแสนสองพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร ราคาพิเศษ หกล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาท เครื่องดีเซล สามจุดศูนย์ V หก Turbo สองร้อยสี่สิบห้า เอช พี ขับเคลื่อน สี่ ล้อ โฟร์ Wheel Drive ล้อขอบ ยี่สิบสอง Brabus ท่อ Brabus เบาะปรับไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เครื่องเสียงจอ เจ็ดจุดหก นิ้ว กระจังหน้า Brabus อ๊อปชั่นดีชุดแต่ง G แปดร้อย Brabus สภาพใหม่รถสวยมากหายาก เซอร์วิสศูนย์ครบทุกระยะ รับประกันตัวรถไม่มีพลิกคว่ำหรือจมน้ำ รับประกันตัวรถไม่มีอุบัติเหตุหรือชนหนัก รับประกันรถจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย รายละเอียดเบอร์โทรติดต่อใต้คลิป